เรื่องที่ว่าไม่มีใครใหญ่กว่าโลงเนี่ยครับ เริ่มต้นจากที่มีเศรษฐีผู้มีอิทธิพลคนหนึ่งชื่อนายเสริม นายเสริมนี่มีเงินทองมากมายเพราะว่าตัวเองเป็นลูกชายคนเดียวมรดกก็เลยตกเป็นของนายเสริมแต่เพียงผู้เดียวเมื่อพ่อแม่ตาย นายเสริมแต่งงานอยู่กินกับนางจำปา นางจำปาเนี่ยเป็นคนดีมีน้ำใจต่อผู้ยากไร้พูดจาดีชอบทำบุญสุนทาน นางจำปาตั้งท้องลูกคนแรก พอคลอดลูกสาวแล้วก็เกิดป่วยกระเสาะกระแสะ แต่ว่านายเสริมก็ไม่ได้คลายรักไปจากนางจำปา เขาตั้งชื่อลูกสาวว่าฟ้า นายเสริมนี่มีโรงเลื่อยมีโรงน้ำแข็งขายดิบขายดีในตอนนั้นเพราะว่ายังไม่มีคู่แข่ง เรื่องทำโรงน้ำแข็งในจังหวัดนั้นหรือว่าในตลาดนั่นแหละ ส่วนตัวนายเสริมเองในใจคอดุร้ายมีลูกน้องหลายคนแล้วก็ออกเงินกู้ด้วยดอกเบี้ยที่สูง มีคนนับหน้าถือตาแกเยอะแต่สำหรับคนจนนี่จะเกลียดนายเสริมแค่ไหนก็ต้องก้มหัวให้เพราะว่า ต้องมากู้มายืมเงิน มีครอบครัวหนึ่งเอาที่ดินมาจำนองไว้แล้วไม่มีปัญญาจะไถ่คืน ก็คิดว่าจะต้องถูกยึดภายในไม่ช้าก็พากันร้องห่มร้องไห้กันทั้งบ้าน ลูกสาวคนโตชื่อกระถินก็ตัดสินใจเด็ดขาดบอกให้พ่อพาตัวเธอไปขัดดอก ถ้านายเสริมเขาถูกตาต้องใจก็จะเอาตัวเข้าแลกเพื่อจะถ่ายถอนที่ดิน กระถินนั้นเกลียดนายเสริมมากที่เก็บดอกเบี้ยแพงขูดรีดบ้านของตัวเรื่อยมา เหลือข้าวไว้ให้แค่พอได้กินนอกนั้นก็ยึดเข้าโรงสีหมดตีราคาข้าวให้ถูกมาก กระถินแค้นใจยิ่งนักแต่ก็ยังไม่เคยเห็นหน้านายเสริม มีแต่ลูกน้องมาขนข้าวในแต่ละปี พ่อของกระถินก็ว่า เอ็งไปเป็นเมียน้อยเขามันบาปนะตายไปต้องตกนรกและอาจจะถูกเมียหลวงเขารังแกเอา กระถินก็ว่ามันไม่แน่หรอกพ่อเขาอาจจะไม่เอาหนูทำเมียอาจจะเอาไว้เป็นคนใช้ขัดดอกไปเรื่อยๆก็ได้ หนูน่ะจะวางยาพวกมันทีละน้อยทุกวันทุกวันให้พวกมันตายไปทีละน้อยตายผ่อนส่ง บาปกรรมให้มันตกอยู่กับหนูคนเดียว ชาวบ้านที่เป็นหนี้พวกมันเนี่ยจะได้พ้นทุกข์สักที ถ้ามันเก็บดอกแค่พอสมควรก็ไปอย่างยังพอมีส่งทั้งดอกทั้งต้น เนี่ย ข้าวเนี่ยพ่อจะเอาไปขายคนอื่นก็ไม่ได้ต้องคอยเกรงใจมันถ้ามันรู้มันก็มาตบมาต่อยส่งคนมากระทืบ แม่ก็บอกว่าอย่าไปคิดฆ่าใครเลยลูกเอ้ยชาตินี้เราก็ลำบากมากพอแล้ว เสร็จแล้วพ่อก็ตัดสินใจพากระถินไปหานายเสริมที่บ้าน ลูกน้องก็ให้นั่งรออยู่ที่เก้าอี้ชั้นล่าง แล้วก็ไปบอกนายเสริมเสียงนายเสริมโวยวายว่าใครมาว่ากูจะนั่งพักซะหน่อยมาเรียกให้ลงไปข้างล่าง ถ้ามากู้เงินก็มาพรุ่งนี้กูขี้เกียจลงไปเสียงดังมาจากข้างบน พ่อก็มองหน้ากระถิน เสร็จแล้วลูกน้องก็ลงมาบอกว่าพรุ่งนี้ค่อยมาใหม่ กระถินก็บอกว่าบ้านเราอยู่ไกล มาแล้วก็อยากจะเจอเลยเราไม่ได้มากู้เงินหรอกจ้ะมาเรื่องดอกเบี้ย ลูกน้องก็อึกอักอึกอักตัวกระถินก็รีบวิ่งขึ้นเรือนชั้นบนไปโดยที่ทุกคนห้ามไม่ทัน เสียงกระถินวิ่งขึ้นมาชั้นบนก็ทำให้นายเสริมได้ยินเสียงก็นึกฉุน หันไปกะจะลุกขึ้นไปตวาดสักทีก็ต้องชะงัก เมื่อเห็นสาวสวยเอวคอดกิ่วคิ้วโก่งตาคมผมยาว มาหยุดยืนอยู่ตรงหน้าอายุคงจะไม่ถึง20มือไม้ดูขาวเนียน ก็เอ่ยปากถามว่าหนูมาธุระอะไรกฐินก็นั่งลงแล้วก็ยกมือไหว้ แล้วก็บอกว่าเธอเป็นลูกใครแล้วก็บอกว่าปีเนี้ยพ่อหนูไม่มีเงินข้าวก็ไม่งามไม่พอใช้ดอก หนูก็เลยจะมาทำงานขัดดอกก่อนปีนี้จ้ะ นายเสริมก็ยิ้มให้กฐิน ในใจก็มีความรู้สึกถูกชะตาในตัวกฐิน ส่วนตัวกฐินเองก็มีความรู้สึกว่าเอ๊ะนายเสริมนี่ดูหน้าตาก็หล่อดีไม่น่าใจดำเลย นายเสริมก็ถามว่ามาคนเดียวเหรอกฐินบอกพ่ออยู่ข้างล่างจ้ะ ลูกน้องสองคนเดินตามกฐินขึ้นมาก็บอกว่าพวกเราจับนางนี่ไม่ทันครับนายขอโทษนะครับนายเสริมก็ไม่พูดมาก เดินลงมาหาพ่อกฐิน อ้าวว่าไงลุง จะเอาลูกสาวมาขัดดอกเหรอ ครับท่านครับผมหมด ปัญญาครับปีนี้มันแห้งแล้งต้องเอาลูกมาขัดดอกทำงานบ้านให้ท่านไปก่อน ถ้าโดนยึดที่นะลูกอีก4 คนของผมนะลำบากแน่ๆเลยครับ นายเสริมก็บอกว่า ลูกลุงก็สะสวยเอาอย่างนี้ก็แล้วกันฉันขอก็แล้วกัน สัญญากู้ยืมจำนำจำนองนี่ฉันจะฉีกทิ้งให้มันมาเป็นคนใช้ก็สงสาร เป็นแม่บ้านที่นี่ก็มี2 คนแล้ว ฉันจะให้เป็นเมียฉันอีกคน ที่ผ่านมาเนี่ยฉันไม่เคยคิดมีใหม่สงสารแม่จำปาที่เขานอนป่วยอยู่ อ่ะแล้วว่าไงจะยกให้ไหมถ้าไม่ให้ก็เอากลับไปเดือนหน้าที่ดินก็เป็นของฉัน พ่อของกฐินก็รีบบอกโอ้ยกให้ครับยกให้นาย นายเสริมก็บอกไอ้เชิดเอ็งไปบอกแม่จำปาสิเอาเงินมา20,000กูจะใช้ เมื่อลูกน้องได้เงินมาก็ยื่นเงินให้พ่อของกระถิน อ่ะนี่เงิน ฉันให้ไว้ซื้ออยู่ซื้อกินเลี้ยงน้องๆของกระถินนะขาดเหลือก็มาเอาได้อีกนะขอให้บอก พ่อของกระถินก็ยิ้มหน้าบาน แล้วก็สั่งเสียลูกว่าให้ทำตัวให้ดีนะเชื่อฟังคุณท่านนะกระถินก็รับปาก นายเสริมก็ให้คนใช้จัดห้องที่ชั้นล่างให้กระถินอยู่ เป็นห้องใหญ่ ที่ ปกติไว้รับแขกเวลาญาติญาติมาเยี่ยมหรือว่าเพื่อนเศรษฐีมาค้างด้วยเวลามาดื่มมากินกัน มีอยู่2ห้อง ถัดไปก็เป็นห้องครัวห้องคนใช้ ป้าพรกับนางจวนลูกจ้างก็สงสัยว่าทำไมถึงให้กระถินมาอยู่ห้องนี้ เป็นญาติฝ่ายไหน ป้าพรก็ถามกระถินว่าจะมาอยู่กี่วันละจ๊ะเนี่ยกระถินก็ยิ้มแต่ไม่ตอบ คืนนั้นนายเสริมก็ขึ้นไปเล่นกับลูกแล้วก็แวะไปดูนางจำปาที่นอนป่วยอยู่เช่นทุกวัน ทุกวันก็จะต้อง มาหาก่อนนอนทุกคืน นายเสริมจะแยกกันนอนโดยให้ป้าพรนี่นอนเป็นเพื่อนนางจำปา ส่วนตัวเองจะแยกไปนอนห้องข้างๆส่วนลูกก็มาเล่นที่ห้องนางจำปาผู้แม่พอง่วงก็ให้นางจวนพาไปนอนอีกห้องหนึ่ง แต่ว่าคืนนี้นายเสริมลงไปนอนกับกระถิน ตัวกระถินที่คิดว่าจะเกลียดนายเสริม แต่กลับ เกิดความรู้สึกพอใจนายเสริม ตัวนายเสริมเองก็หลงไหลในตัวกระถินเพราะว่าห่างสาวมา 2-3 ปี ก็สัญญาว่าจะเลี้ยงดูกระถินอย่างดี เช้ามืดป้าผ่อนก็ลงมาจัดเตรียมหุงหาอาหารเช้า ก็เห็นนายเสริมออกมาจากห้องกระถินป้าผ่อนหลบแทบไม่ทัน ก็อุทานบอกอกอีแป้นจะแตกนี่เอาเมียน้อยเข้ามาอยู่ในบ้านเลยเหรอฮะอุ้ยเลวทั้งคู่ กระถินอาบน้ำล้างหน้าล้างตาเสร็จเรียบร้อยก็ออกจากห้องมาช่วยป้าผ่อนทำครัว ป้าผ่อนก็บอกว่าไปนอนเถอะไม่ต้องมาทำอ่ะถึงเวลาแล้วค่อยออกมากิน กระถินก็บอกว่านอนไม่หลับแล้วล่ะจะแกงอะไรล่ะเดี๋ยวหนูช่วยป้าผ่อนก็ บอกว่าอายุเท่าไหร่กันอ่ะแกงเป็นแล้วเหรอ แอบมาเป็นน้อยเขาเนี่ยไม่กลัวเมียใหญ่เขารู้เหรอ กระถินก็บอกว่าก็แล้วแต่เวรแต่กรรมนะ ถ้าหากว่าเมียเขารู้เข้าก็แล้วแต่คุณพี่เขาว่าจะจัดการยังไง ป้าผ่อนก็หน้าบึ้งหน้างอใส่ ที่กล้าทำอย่างนี้ก็เพราะว่าตัวเองอยู่มานานแล้วก็เป็นคนของแม่นายเสริม ซึ่งมารับใช้นางจำปาต่อ นายเสริมก็ให้ความไว้วางใจ ให้ช่วยดูแลบ้านแล้วก็ลูกเมียเวลาที่ตัวไปดูงานตอนกลางวัน ตกตอนสายๆป้าพรอดรนทนไม่ไหวก็บอกเรื่องที่นายเสริมเอาเมียน้อยเข้าบ้าน ถึงจะกลัวนางจำปาจะอาการทรุดแต่มันคันปากอดไม่ได้ นางจำปาได้ยินก็นิ่งไปสักพักหนึ่งไม่พูดอะไรป้าพรก็ส่งยาดมให้ นางจำปาก็บอกว่าเรียกผู้หญิงคนนั้นมาหาหน่อยสิ ป้าพรกับนางจวนก็แอบยิ้มในใจ ป้าพรก็บอกว่าเอาละเว้ยมึงกระเด็นจากบ้านแน่และอีเด็กเปรต เสร็จแล้วกระถินก็ขึ้นมาแล้วก็มากราบนางจำปาที่ขอบเตียงแล้วก็บอกว่า หนูขอโทษค่ะที่ต้องมาเป็นน้อยหนูต้องมาขัดดอกไม่งั้นจะไม่มีที่ซุกหัวนอน นางจำปาก็บอกว่าไม่เป็นไรหรอก ฉันแค่อยากจะฝากดูแลคุณพี่ด้วยฉันเองก็ป่วยมานานแข้งขาก็ลีบเดินไม่ค่อยไหว คุณพี่เขายังหนุ่มยังแน่นเป็นเรื่องธรรมดา ขาดเหลืออะไรก็บอกคุณพี่เขานะแล้วก็ขอให้รักลูกฉันด้วยนะ นึกว่าสงสารฉันที่ป่วยอยู่ด้วยเธอชื่ออะไรล่ะกระถินจ้ะ หนูจะช่วยดูแลคุณจำปาแล้วก็คุณหนูด้วยค่ะไม่ต้องห่วง เดี๋ยววันนี้หนูจะนวดเท้าให้เลือดลมจะได้เดินสะดวกขาจะได้มีแรงนะคะ ป้าพรก็อ้าปากค้างนางจวนก็เหมือนกันไม่คิดว่าจะลงเอยแบบนี้ ป้าพรก็บอกว่าไม่ต้องมายุ่งกับคุณจำปาเลยอยู่ข้างล่างนั่นแหละดีแล้วล่ะฉันไม่ไว้ใจหล่อน นางจำปาก็บอกป้าพรป้าพรอย่ามองคนแค่ภายนอกสิให้โอกาสเขา กระถินก็ยิ้มนั่งนวดเท้าให้นางจำปา ตกเย็นนางจำปาก็บอกกับนายเสริมว่าคุณพี่ วันนี้ฉันสบายตัวขึ้นมากเลยกระถินเขานวดให้ นายเสริมก็ตกใจว่าเอ๊ะนี่จำปารู้แล้วเหรอ จ้ะพี่ ฉันให้ป้าผ่อนนะพากระถินขึ้นมา นายเสริมก็บอกว่านี่อีผ่อนคงจะมาฟ้องนะสิแบบนี้มันต้องตบสั่งสอนนางจำปาก็รีบห้ามบอกว่าช่างมันเถอะ ขอให้พี่มีกระถินแค่คนเดียวนะสัญญาได้ไหมเด็กมันท่าทางซื่อๆน่ารักดีมันนวดฉันทั้งครึ่งวันแล้วก็ช่วย พาฉันอาบน้ำด้วย พรุ่งนี้เห็นว่าจะทำลูกประคบมาประคบตามตัวตามขาให้ด้วย นายเสริมก็ยิ้มที่นางจำปาไม่โกรธ แล้วก็สัญญาว่าจะมีแค่กระถินคนเดียว แต่ก็เรียกป้าพรมาตบสั่งสอนซะตามระเบียบทำให้ป้าพรก็ยิ่งเกลียดกระถินมากขึ้น หาทางกำจัดกระถินให้ออกจากบ้านให้ได้แต่ก็ทำอะไรไม่ได้ กระถินฉลาดพอที่จะไม่ไปยุ่งกับอาหารการกิน เพราะว่าป้าพรอาจจะทำในสิ่งไม่ดีให้นางจำปากินแล้วมาโทษตัว ป้าพรก็เอาจานข้าวถ้วยแกงที่จะใส่ให้กระถินกินแล้วเช็ดด้วยชายผ้านุ่ง กระถินก็ไม่ยอมกินอาหารเหล่านั้น ก็บอกกันนายเสริมว่าป้าพรนั้นไม่ชอบตัวไม่กล้ากินอาหารที่ป้าพรจัดให้ นายเสริมก็เลยไปหาแม่ครัวคนใหม่มา บอกกระถินว่าเงินทองพี่มีมากมายถ้าไม่เห็นว่าอีพรมันอยู่มานานจะไล่ออกมาทำตัวเป็นศัตรูกับเมียพี่ได้ยังไงวะ เมื่อได้แม่ครัวคนใหม่มา ป้าพรก็ยุแย่นางยำปาว่านางเจียม แม่บ้านที่มาใหม่เนี่ยเป็นพวกของกระถินจะกินอะไรก็ต้องระวังบ้าง นางจำปาก็ไม่ได้โต้ตอบอะไรพอจะมองออกว่าใครเป็นยังไง ตอนนั้นอาการของนางจำปาก็ดีขึ้นเพราะว่ากระถินทั้งบีบทั้งนวดให้แล้วก็ประคองให้เดิน ป้าพรเนี่ยอายุมากแล้วไม่มีเรี่ยวมีแรงจะปฏิบัติให้นางจำปาเหมือนกระถิน นางจำปาเริ่มมานั่งกินข้าวร่วมโต๊ะกับนายเสริมได้นายเสริมก็ดีใจมาก นางจำปาก็บอกให้เรียกกระถินมาร่วมโต๊ะด้วย นายเสริมดีใจที่เมียทั้งสองเข้ากันได้ ต่อมากระถินก็ตั้งท้องนางจำปาก็บอกว่าดีแล้วล่ะลูกสาวจะได้มีน้องเป็นเพื่อนอยากจะให้กระถินมีลูกหลายๆคนนายเสริมก็ดีใจ อยู่มาไม่นานปรากฏว่ามีคู่แข่งมาเปิดโรงน้ำแข็งแข่งกันนายเสริม แล้วก็ไม่ได้มีแต่น้ำแข็งมือและน้ำแข็งบดยังมีน้ำแข็งหลอดด้วย เวลามีงานหรือว่าจะเอาไปใส่น้ำขวดขายก็สะดวกสบายไม่ต้องทุบ ทำให้ยอดขายของนายเสริมลดลงมากเลยนายเสริมว่าแค้นใจมากก็คิดจะปิดชีพพ่อค้าโรงน้ำแข็งคนใหม่ที่มาจากอีกตำบลหนึ่ง นายเสริมก็บอกกับกฐินว่า ถ้าไม่มีมันในยอดขายเราก็คงไม่ตกขนาดนี้ มันไม่รู้ซะแล้วว่าที่นี่ใครใหญ่จะต้องฆ่ามันซะ กฐินก็บอกว่าอย่าไปทำเขาเลยคุณพี่ เราก็หาเครื่องมือทำน้ำแข็งหลอดมาเพิ่มก็ได้ คนเราใหญ่แค่ไหนก็ยังเล็กกว่าโรงนะพี่ กิจการของเราก็ยังมีโรงเลื่อยไหนจะออกเงินกู้อีกเราก็พอใช้แล้วอีกอย่างหนูกำลังท้องคุณพี่อย่าคิดไปฆ่าใครเลย เกิดคุณพี่โดนจับหนูกับพี่จำปาแล้วก็ลูกจะอยู่ยังไงอ่ะ นายเสริมก็เงียบเก็บความแค้นไว้ในใจ ที่โรงเลื่อยของนายเสริมก็มีไม้เถื่อนปะปน ความเป็นเจ้าพ่อทำให้ทางการยังเข้าไม่ถึงทำให้นายเสริมในตอนนั้นลำพองตัวว่าจะต้องไม่มีใครใหญ่เกิน ก็สั่งให้ลูกน้องไปยิงเจ้าของโรงน้ำแข็งที่กำลังขับรถพาพ่อมาด้วยใกล้จะถึงโรงน้ำแข็งของเขาแล้ว ครอบครัวนี้เขาไม่ได้ร่ำรวยอะไรนักเพียงแต่ลูกชาย2 คน เคยไปเป็นลูกจ้างที่โรงน้ำแข็งแถวประตูน้ำกรุงเทพก็เลยอยากจะมีโรงงานเองเอาที่ทางไปจำนองกับธนาคารแล้วก็มาเช่าที่ดินใกล้ๆตลาด ทำโรงน้ำแข็งจ้างลูกจ้างแค่ 2-3 คน มีรถกระบะมือสองส่งน้ำแข็ง1 คัน ก็ช่วยกันทั้ง3 คนพ่อลูกกิจการกำลังจะไปได้ดี ปรากฏว่าลูกน้องนายเสริมสาดกระสุนใส่คนในรถ ทำให้ลูกชายคนโตที่เป็นคนขับเนี่ยเสียชีวิตส่วนพ่อเขานี่อาการสาหัส น้องชายนายอยู่ที่โรงน้ำแข็งตั้งแต่ตี 3ก็เลยไม่เป็นไร เสียงปืนทำให้หลายคนตกใจตะโกนบอกว่าเฒ่าแก่ถูกยิง คนร้ายก็รีบขับรถเครื่องไม่ติดป้ายทะเบียนหนี แต่ด้วยความรีบร้อนบิดหนีอย่างเร็วสะดุดกับลูกระนาดรถเสียหลักล้มลง คนยิงตกจากรถขาหัก คนขับกระเด็นไปไกลแขนขาหักเหมือนกันก็เลยจับคนร้ายได้ คนร้ายรักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาลมีโซ่ล่ามแล้วก็ให้การซัดทอดถึงนายเสริม ตำรวจก็เลยเข้าจับกุม แต่นายเสริมสั่งลูกน้องให้ยิงต่อสู้นายเสริมอยู่ที่โรงเลื่อย พอจวนตัวนายเสริมก็ยิงต่อสู้ก็เลยถูกวิสามัญตายอนาถเหมือนคนไร้ญาติ กระถินได้รู้ข่าวร้ายก็ตกใจมาก นายเสริมได้รับกรรมที่ก่อไว้กระถินก็พึมพำทั้งน้ำตาในงานศพ ช่วงที่เปิดดูหน้าก่อนจะเผา หนูบอกพี่แล้วว่าใหญ่แค่ไหนก็ยังเล็กกว่าโลงไม่มีใครใหญ่กว่าโลงหรอกทำไมไม่เชื่อหนู นางจำปานะล้มป่วยอีกครั้งก็เขียนพินัยกรรมให้กับลูกของตัวและลูกของกระถินคนละครึ่ง ไม่มีการลำเอียง ไม่นานนางจำปาก็ตายจากไป กระถินใกล้คลอดก็ให้พ่อแม่และน้องๆมาอยู่ด้วย แล้วก็คืนโฉนดให้กับชาวบ้านหลายราย กระถินบอกทุกคนว่าเจ้าของเงินเขาไม่อยู่แล้วก็หมดหนี้กัน ชาวบ้านต่างก็ขอบอกขอบใจกระถิน นี่แหละคือชีวิตของกระถินเธอไม่ยอมมีสามีใหม่ เธอห่วงลูกของตัวเองและลูกของจำปา เธอพยายามให้ความรักความอบอุ่นต่อทุกคน ส่วนป้าพรกับนางเจียมก็อยู่อย่างสงบเสงี่ยมเพราะแก่แล้วไม่รู้จะไปไหน ทั้งแม่บ้านคนใหม่กระถินก็เลี้ยงไว้ทั้งหมด กิจการต่างๆกระถินก็ให้น้องชายกับพ่อช่วยดูแลแล้วก็ไม่ทำเรื่องผิดกฎหมาย ลูกน้องเก่าของนายเสริมถูกจับบ้างตายบ้างหนีไปบ้าง แต่ก็ยังพอมีคนดีเหลืออยู่บ้าง กระถินทำบุญอยู่เสมอ ถึงนายเสริมจะเป็นคนเลวแต่เธอก็รัก กระถินได้ลูกชายก็สอนให้รักพี่รักตายายแล้วก็นานาทุกคน ทุกคนก็เชื่อฟังกระถิน เพราะว่าน้องๆก็คิดเหมือนกระถิน ไม่มีใครใหญ่กว่าโลง หนักแค่ไหนตัวใหญ่แค่ไหนเขาก็สับก็แล่จนใส่เข้าไปในโลงได้ จะรวยจะจนก็ไปที่เดียวกันคือเชิงตะกอนหรือเมรุ โดยเฉพาะศาสนาพุทธ บางคนก็เผาบางคนก็ฝังแต่สรุปแล้วมันก็ตายเหมือนกันหมด เงินทองไม่อาจจะซื้อชีวิตได้เมื่อถึงคราวที่จะต้องตายครับ ช่วงต้นฤดูฝนเดือนพฤษภาคมถึงกรกฎาคมของทุกปี ชาวบ้านในจังหวัดนครพนมผู้ยึดอาชีพเลี้ยงต่อหัวเสือนี่จะเริ่มเข้าป่าหารังต่อ เสร็จแล้วก็ตัดนำกลับมาผูกเสาไม้เลี้ยงไว้ตามสวนหลังบ้านหรือว่าต้นไม้ในไร่นา ถือเป็นภูมิปัญญาชาวบ้านที่เลี้ยงสัตว์ชนิดนี้สืบทอดกันมานานถึง30ปี แม้ว่าจะเป็นอาชีพอันตรายสุดเสี่ยงตายแต่ว่ารายได้จากตัวอ่อนที่ซื้อขายกันในราคารังละ500ถึง 1,000 บาท สร้างรายได้ให้ผู้เลี้ยงอย่างเป็นกอบเป็นกำ เพราะว่าตัวอ่อนต่อหัวเสือเนี่ยถือเป็นอาหารที่หากินยาก ชาวบ้านมักจะนำไปบริโภคโดยเฉพาะช่วงงานบุญออกพรรษา ที่ชาวบ้านจะนำไปประกอบอาหารแล้วจัดถวายเลี้ยงพระเพราะถือว่าจะได้เป็นบุญเป็นกุศล ผู้เลี้ยงทั้งหมดต่างรู้กันดีว่าพิษเหล็กในของต่อหัวเสือเนี่ยมีความรุนแรงเทียบเท่างูเห่า หากถูกต่อยตั้งแต่2ตัวขึ้นไปไม่ว่าผู้ใหญ่หรือเด็กนี่ถึงตายทันที จึงมักจะนำรังต่อหัวเสือไปผูกเลี้ยงไว้ไกลบ้านแล้วก็ระมัดระวังตักเตือน บอกกล่าวคนในบ้านว่าไม่ควรเข้าไปใกล้ถ้าไม่อย่างนั้นอาจจะกลายเป็นเรื่องเศร้า ดังกรณีที่เกิดขึ้นกับนายสุวรรณและนางวิรัญญาสองสามีภรรยา ที่ต้องสูญเสียลูกชายวัยกำลังน่ารักน่าชังเพียงคนเดียวไปอย่างไม่มีวันกลับ จากพิษเหล็กในของต่อหัวเสือที่ผู้เป็นพ่อนำมาเลี้ยงไว้นั่นเอง ช่วงบ่ายวันที่5สิงหาคมปี 2557 ที่บ้านเลขที่ 80 บ้านกลางใหญ่ หมู่ 13 อำเภอเมืองจังหวัดนครพนม นางวิรัญญาสิงห์ทองอายุ 20 ปีรีบอุ้มร่างน้องมังกร หรือว่าเด็กชายทิติวัฒน์สิงห์ทอง วัย 2 ขวบ 7 เดือนลูกชาย ในภาพที่ร้องไห้จ้าด้วยความเจ็บปวด หลังจากถูกต่อหัวเสือกว่า 20-30 ตัวรุมต่อยเข้าที่ศีรษะส่งโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านกลางอย่างเร่งด่วน แต่หลังจากเจ้าหน้าที่ประจำโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลตรวจอาการของน้องมังกรแล้ว เห็นว่าสาหัสเกินกว่าจะรักษาได้ก็ส่งต่อไปรักษาอาการที่โรงพยาบาลนครพนมที่มีเครื่องไม้เครื่องมือพร้อมกว่าแต่ปรากฏว่าน้องมังกรก็อยู่ในความดูแลของหมอได้แค่คืนเดียว อาการก็ทรุด คณะแพทย์ก็เลยตัดสินใจส่งตัวไปรักษายังโรงพยาบาลศรีนครินทร์จังหวัดขอนแก่น แต่สุดท้ายน้องมังกรก็สิ้นใจ หลังเข้ารับการรักษาได้อีกเพียงแค่2 วันท่ามกลางความโศกเศร้าของครอบครัวโดยเฉพาะนายสุวรรณเครือพงศ์วัย 24 ปีผู้เป็นพ่อ หลังจากรับศพลูกชายกลับมาบำเพ็ญกุศลที่บ้านก็ตรงปรีไปที่ป่ากล้วยหลังบ้านแล้วจุดไฟเผารังต่อหัวเสือ5 รัง ที่ตัวเองผูกไว้กับเสาไม้ไผ่จนสิ้นซาก นายสุวรรณเล่าว่าตนเข้าป่าตระเวนตัดรังต่อหัวเสือ5 รัง ทยอยเอาออกมาเลี้ยงไว้ในป่ากล้วยหลังบ้านโดยปักเสาไม้ไผ่สูง2 เมตร เสร็จแล้วก็เอารังใส่เข่งไม้ไผ่ปิดทับด้วยไพรหญ้ากันฝนไว้ เพื่อนำตัวอ่อนมาทำห่อหมกแกงกินตั้งใจไว้ว่าจะทำเป็นอาหารไปทำบุญถวายพระ วันเกิดเหตุตนออกไปรับจ้างให้อาหารไก่ปล่อยให้น้องมังกรอยู่กับภรรยาและผู้เป็นตา ซึ่งก่อไฟเผาขยะที่หน้าบ้านส่วนภรรยาก็ทำกับข้าวอยู่ในครัว ตาของน้องมังกรบอกว่าเห็นหลานเดินเล่นตามสุนัขไปใกล้บ่อส้วมข้างบ้านก่อนที่จะร้องลั่นบ้าน จนผู้เป็นตากระโดดออกจากหน้าต่างห้องครัวมาดูถึงได้รู้ว่าถูกต่อหัวเสือต่อยคาดว่าควันจากการเผาขยะ ลอยไปจนถึงรังต่อ ทำให้ตัวต่อบินกรูกันออกมาต่อยน้องมังกร ฝากเตือนไปยังผู้เลี้ยงต่อหัวเสือหรือว่าสัตว์ดุร้ายมีพิษชนิดอื่นๆต้องคอยดูแลอย่างใกล้ชิดอย่าปล่อยให้เด็กอยู่คนเดียวไม่งั้นจะเป็นเหมือนครอบครัวของตนที่ต้องสูญเสียลูกชายคนเดียวไปอย่างไม่มีวันกลับนายสุวรรณเขาพูดทั้งน้ำตา นี่ถือเป็นอุทาหรณ์ที่ผู้เลี้ยงหรือว่าพ่อแม่ผู้ปกครองต้องจดจำไว้เตือนตัวเอง แล้วก็บอกกล่าวคนในครอบครัวว่าไม่ควรจะปล่อยให้บุตรหลานเข้าไปใกล้สัตว์มีพิษทั้งหลายโดยเฉพาะเด็กเล็ก หากพบรังผึ้งรังต่อรังแตนในบ้านควรจะรีบแจ้งเจ้าหน้าที่เข้าจัดการเรื่องเศร้าจะได้ไม่เกิดขึ้นในครอบครัวเราเอง และคงปฏิเสธไม่ได้ว่าคงจะเป็นกฎของกรรมที่เราไปเบียดเบียนเขาวันหนึ่งเขาก็เลยต้องเอาคืนบ้างเป็นธรรมดาของธรรมชาติครับ เวลาหมดแล้วท่านผู้ฟังที่เคารพขอได้รับความขอบพระคุณจากผมอาจารย์ยอดพบกันใหม่วันต่อไปครับสวัสดีครับ